กราบสวัสดีแฟนๆ FIFA Online 3ทุกท่านนะครับผม ก็ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง หลักการขึ้น ดิวิชั่นยังไงให้ได้อันดับหนึ่งนะครับผม ก็ อันดับแรกนะครับเราจะมาพูดถึงแผนที่ใช้นะครับแล้วก็เทคนิคนะครับผม แผนที่ผมเลือกใช้นั้นนะครับก็จะเป็น3-4-3 นะครับผมซึ่ง หาได้จากการ เปลี่ยนแผนตรงนี้นะครับหรือว่าบางคนจะใช้5เขาเรียกไง หน้า5นะครับผม หน้า5จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ หน้า5หลังกลาง2หลัง3นะครับผมซึ่งแผนนั้นจะดีกว่านะครับแต่ว่าสำหรับคนที่พลาดเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถกลับมาเป็นใช้แผนนั้นได้อีกครั้งนะครับผม แผนที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น3-4-3 นี้นะครับผม ก็ เรามาพูดถึง ตัวเทคนิคนะครับเทคนิคพื้นฐานนะครับก็จะเป็น สไตล์การเล่นเป็นแบบบุกนะครับ อัตราขยายแบบปกตินะครับการรับแบบคุมโซนนะครับผม ก็เราจะมาพูดถึง การใส่ เทคนิคแต่ละช่องนะครับผมในการเล่นดิวิชั่นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะมีช่องโล่งอย่างนี้ใช่ไหมครับผม เทคนิคที่เราจะเลือกใช้นั้นนะครับในช่วงเช้าในช่วงแรกของเกมแรกของวันนะครับ ให้ใส่เป็น สีม่วงตรงนี้นะครับผม2ใบนะครับ ในช่วงเวลาต่อไปนะครับให้ใส่สีม่วง1ใบนะครับแล้วเลื่อนเป็นความอึดกองหน้านะครับผม ช่วงเวลาต่อไปนะครับ เป็นความอึดกองกลางนะครับผม และช่วงเวลาต่อไปนะครับเป็นความอึดกองหลังนะครับผม เราจะใส่สลับกันกองหน้า กองกลางกองหลังเรื่อยๆจนถึง เวลา 4 ทุ่มนี้นะครับผม ในช่วงวันแรกของวันเนี่ย เราจะใส่การ์ดสีม่วง2ใบในอย่างนี้นะครับผม เพราะว่า ในการใส่เทคนิค ในการใส่การ์ดสีเขียวเนี่ยมันจะจบด้วย กองหลังพอดีนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็เป็นการประหยัด การ์ดเทคนิคไปในตัวนะครับส่วนการจะหา การ์ดเทคนิคยังไงนะครับผม ก็จะเป็น แพ็คเทคนิคนี้นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะได้จากการร่วมเล่น กิจกรรมต่างๆของทางฟีฟ่ามือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นเก็บ quest ประจำวันเก็บ quest ช่วงเวลา อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็จะได้มาแล้วเราก็สะสมมาไว้นะครับผม แล้วก็ การ์ดที่เรา ไม่ได้ใช้นะฮะ ก็จะมีด้วยกันไม่กี่อย่างนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับผม การ์ดที่สมควร ไม่ต้อง ไม่เอามาใส่นะครับหรือว่าลบทิ้งไปได้เลยนะครับก็จะเป็น การ์ดวิเคราะห์เทคนิคนะครับนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 50% หรือ 100% นะครับ ผมมองว่ามันไม่มีประโยชน์ต่อ การเสริมทีมนะครับ แล้วก็ สีเหลืองนี้นะครับสิ่งสำคัญสำหรับเดวิชั่นนะครับก็คือความอึดนะครับผม ยิ่งนักเตะของเราเนี่ย ในแต่ละนัดจะมีความอึดมากนะครับในการ เล่นแต่ละช่วงเวลาเนี่ยนักเตะจะไม่เหนื่อยง่ายนะครับแล้วก็ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของการแพ้ชนะนะครับผม แล้วก็อีกใบก็จะเป็นการจ้างโค้ชนะครับผมก็ไม่แนะนำไม่ใส่นะครับ ก็ให้ลบทิ้งออกไปได้เลยนะครับผม หลักการก็จะมีประมาณนี้นะครับผม รอสักครู่นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็ นี่จะเป็นหลักการง่ายๆนะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดติดตามช anel เราด้วยนะครับ